Everybody gon' run. I've been trying to find a way to run from myself. They tell me see a shrink, but I don't think no one can help. And I don't wanna think when I think about myself. So I'ma pour this drink so I don't think about myself. Enemy number one, that's me. Yeah, self-destruction. When I die, will I be free? And I'm not trying to be him, I'm just being me. And they all get to know my songs, wish they'd get to know me. Nobody give a damn, that's just really how it be. So I'ma give my all till there's
โหเจอ RUOK เฉย เล่นอย่างโหดอ่ะ เดี๋ยวผมเอาช็อตตอนเขายิงให้ดูนะ คือไม่รู้ไงว่าเป็นเขาเมื่อกี้ <laughs> อย่างล็อกเลย โอ้โห นี่ โดนยิงคนแรกด้วย เกือบยิงได้แหละ แต่เขาแบบรอนะ นี่ หาช็อตนี่ได้หนึ่งหัวแล้ว หนึ่งหัว เขาน่าจะรอให้ชุบนะ เพราะมันไม่ต่อเนื่อง นั่นแหละ เขารอให้เพื่อนชุบ กดไลค์เลย อย่างโหดอ่ะ น่าจะชุบเสร็จแล้วนะ เอาชุบไม่ชุบด้วย เพื่อนเขาทิ้ง <laughs> ไม่ยอมชุบเพื่อน เอา ตึงนี่ไงโดนหันส่วนทีเดียว อ๋อ ดูจากทรงโดนกดตัวอย่างเดียวเมื่อกี้ โอ้โห คือผมเจอเขาเป็นรอบที่5แล้วนะ เจอ5รอบแล้ว เล่นอย่างโหด โอเคไหมเวชีเวชี กำลังหา Highlight อยู่เลยเจอเขาเฉย อย่างงง อย่างโหดอ่ะ นี่ไงหนึ่งหัว ตึบ ตึบ อะไรวะ โอ้ยถอย เออ <laughs> โดนอัดตัวตาย โอ้โห ยังจบเลยโดนอัดตัวตาย โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วคุณดู เดี๋ยวหา Shot ต่อก่อนนะครับ ไปแล้ว ไว้เจอกัน